เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้ สูงมากเลยครับ สวยสวยสวย และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือน้ำตกแม่แอบนะครับ อยู่ที่บ้านแม่แอบตำบลบ้านทับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ